ลุงเลิงครับ MVP ลูกซองลอยๆป่ะ
เก็บของ นี่มีเลือดตรงนี้
เดี๋ยวผมใช้เลยนะมีมือ
ใช่เลยใช่เลย
พร้อม
เรียบร้อย
ไหวแล้วโว้ยไปแล้ว ทางออกอยู่ไหน
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
นี่มันอ๋อโอเค เดี๋ยวครับคุณท็อปผมพร้อมแล้ว ทำแล้วคุณมีอะไรทำปะ เอาไปรุ่นลงไป
โอ้โหเยอะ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 ไปบอมออก
โดนกูรัดแน่โดนกูรัดแน่ โดนกูรัดแน่
ลงรถ ลงรถอันนี้มีเลือดด้วยนะสองถุง
โอ้ ไอ้เหี้ยเลือดเต็ม จะได้ว่ะไปแตกก่อนไปแตกก่อน โอ้เสียงดังจังวะดังบ้อง บ้องไอ้เหี้ย
ไปซ้ายขวา
กาลอกกาลอกทางซ้าย
เออ มาท็อปมาท็อป
ทำตกลอกเหรอ
กูโดนขี่กูโดนขี่โอเค
มองหูกระลอก
<laughs> ตรงนี้มีวิทย์นี่
ใช่ใช่ใช่
เอา Smoker ใครจะโดนเอ่ย
สโมกสโมก
Smoker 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 everyday เฮ้ยขอบ้องดิขอบ้องดิวะ
รบอย่ารบ
<laughs> เสียงบ้องบ้องบ้องอยู่ อะไรมึงอ่ะ
อัดแม่
เออ มองอยู่น้ำแตกอะ
เฮ้ย
วัยรุ่นโคเรียจริง
บ้องจะน้ำแตกไปบอมออกไปบอมออก
ไปรัดช็อตนั้นไปรัดช็อตนั้นไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย Charger ข้างหลังไอ้นิด Charger ข้างหลัง
ออกมาไอ้เหี้ยมา เดี๋ยวกูเล่นเป็นซีเรียสแซมเลยสัตว์
เปลี่ยนบ้างเอาค้อน ค้อนทอดีกว่าทอกระดอง
ได้ยินเสียงวิชครับ
ไม่ได้ยินดิ ได้ยินแล้วได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
วิทวิทวิท
แต่ว่าไหนวะ
เฮ้ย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 
ว้า ไอ้เหี้ยนักเลงในซอยรอก่อนรอก่อนรอก่อนอันนี้
นักเลงในซอย
เฮ้ยด่านนี้เลือดเยอะจังอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ปาดคอ
เออผิดคนไหม ผิดคนไหม
นี่นะครับผมจะสอนหลักสูตร
อ๋อ
เดี๋ยว
มึงจะลองอ่ะมึงจะลองอ่ะ
นี่หลักนี่ครับนี่ครับทุกคนเรียบร้อยครับผม
โอ้โหยัดเข้
นะครับอ้าว
อย่างโหดเลยครับพี่
มายัง
วิ่งผ่านก็ได้ <laughs> เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ที่ต้องขี่ดอเดี๋ยวมันต้องมุดท่อดำน้ำนี่หว่า
Smoke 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 มาข้างนอก
กระโดดยิงหน้าให้แล้วครับพี่ อืม อืมอืม
นี่
อืม อืมอืมมาแหละสัตว์ โดนพวกอยู่ข้างหลัง
มาดิมาเจอค้อนทองกระดอก
ตูดแม่
ปืนปืนปืน
ลอยไหมพี่
ลูกซองกับ
ได้เจอแน่ไหน
นี่นี่นี่
อ้าวโดนจู อยู่ในรถ ทำตอนนี้เรานี่เถอะ ไปปืนพี่
มาเลยครับ
อยู่ไหนกันหมดอ่ะ
ด้านหลังแล้วนี่ตรงนี้ นี่ลูกซอง
ว้าว
ลอยๆป่ะโอ้ลูกซองนี่ของถึง
ขอสไนหน่อย
ผมลองลงมอดอันนี้ไปปืนหักคอ
<laughs>
โอ้โห
หักคอจาก Killing For
เอาตรงนี้เดี๋ยวมาเยอะดีกว่าใช่ไหม
ใช่ใช่ ไหนทัดวะ ทัด ทัดไปไหน
มีแฟนๆมารอจากนะ ผมไม่ไหวแล้วตรงนี้ขอที่
ขอที <laughs> ปลาใส่ไอ้ทัด <laughs> ไอ้ทัดวิ่งลุยไฟไอ้ทัด
โอ้เหรอใช่เหรอขอโทษขอโทษ
<laughs> ไอ้จ็อกกี้มาพอดี จ็อกกี้อ่ะไอ้เหี้ย
โมโลทอฟเอ้ยโมโลทอฟอ่ะยาพารานะ
ผมมีแล้วผมมีแล้ว ยิงไม่ทะลุอ่ะ เอาเลย
เป็นโมโลทอฟเป็นโมโลทอฟ
โอ้โหจอกไอ้ smoke ข้างหน้า
หลบไปหลบไปหลบไปไอ้เหี้ยเดี๋ยวเหี้ย อย่างแหมผมนำเองผมนำเองผมนำเองผมขอนำเองไม่ไหวแล้ว
ชาร์จเจอชาร์จเจอ
โอ้โหเพื่อนเพื่อนเพื่อน นำให้ผมไปเคลียร์ข้างหน้าให้
รับทราบ
สว่างนี่คือของถึงจัด
ไฟไหม้อีกแล้ว
มาครับมาครับมาครับผมนำเองครับ เดี๋ยวแวะก่อนแวะจับมือเป็นแฟน
กระทะ
โอ้ ผมกดแล้วนะ
กำลังวิ่งไปปิดสัญญาณ
ใช่อ่ะ เอาจ็อกกี้ เพื่อนเราอยู่ไหนทำไมเหลือกันสองคนวะ
กำลังวิ่งมาข้างในอยู่
วิ่งกำลังวิ่ง
ก็มาปิดสัญญาณ
พัดพัดพัด
ผมขึ้นแล้วให้ผมกดเลยเปล่า
ขึ้นไปเลย smoke จ็อกกี้ขี่หัวมึงด้วยโอ้โห
อ่า
<laughs>
หาแล้วโดนผีคอมโบ แตกดีกว่าล้มแล้ว ผมล้มแล้ว
ไอ้เหี้ยโดนลากยาวเลยอ่ะ
ล้มอยู่ในมุมด้วย ผมล้มผมล้มเอือผมอยู่ในมุมผมตายแน่เอือเอือเอือ
สโมก สโมกทางนี้ทัด กูจะแตกแล้ว สองแตก double แตก
ไหนวะ
นั่นแหละแตกตรงนั้นแหละ
เอา
อะไรวะปิดสัญญาณยังปิดสัญญาณยังขึ้นไปปิดชั้นบนขึ้นบันไดขึ้นบันได นั่นแหละนั่นแหละ ไปเลย
ตายแล้ว <laughs>
ปิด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  กีตาร์กีตาร์ เอาสวัสดีครับท่านผู้เจริญ ไปเลยไปเทศไปเทข้างล่างเลย ชาร์จมาชาร์จมาชาร์จมา ฟาดชาร์จ
ไปเลยไหมนี่
ไปเลยไปเลย
ต้องทำอะไรวะ
ปิดสัญญาณแล้วไปได้เลย เข้าตึกนั้นอ่ะเข้าตึกนั้นอ่ะ ตึกทางซ้ายซ้าย นั่นแหละ
เฮ้ยบ้านแล้วเจอบ้านแล้ว เจอยังวะ วิทย์ว่ะ บ้านอยู่ไหนวะ
เออ น่ะอยู่ทางที่วิทย์ไปอ่ะ
ตรงไปเลี้ยวขวาทางเดียวกับวิทย์อ่ะ
<laughs>
วิ่งวิ่งวิ่งผ่านมาเลยนาง friendly คิดไปเองไม่ได้ดู
นาง friendly ใช่ไหมนาง friendly ใช่ไหม
เออ friendly
ไอ้ตอน
กดกินยาแล้ววิ่งผ่านหน้านางก็เออนั่นแล้วเห็นนะ โอ้ยเหี้ยปีดแล้วปีดแล้ว
เออ โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ ถึงห้องแล้วถึงห้องแล้ว
ถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้ว
อ๋อบอกแล้ว friendly ตัวเนี้ยกลัวอะไรกัน
สโมกสโมก
ปิดเลยพี่ปิดเลย
อ๋อจะตายใช่ไหม แฟนๆเพียบเลยมึง
FC แน่นหนา
ขอแอบดูหน่อยในรูหน่อยดิ
<laughs> ลุงเริงอันดับตกแล้วอ่ะ
คิดได้ไหมอาจารย์แดงนะ เป็นเริงนะ
I'm yours.